เฮ้ยสายเดินสายเดิน โอเคมาถึงหมายแล้ว พลุงพลังเลย นี่ครับมีเลือด2ถุงนะ แล้วก็หัวใจไก่นะครับในกล่องนี้ก็จะเป็นหัวใจไก่หมักเลือดไว้เมื่อคืนแล้วอันนี้มันล้นนะครับผมก็เลยเอามาด้วยนะ เดี๋ยวจะเอามาเกี่ยวเบ็ดนะครับ ล้างบางได้หรือเปล่าไม่แน่ใจเลยนะเพราะว่ามัน หมายมันเปิดแล้วอ่ะ มีคนเข้ามากวนแล้วอีกอย่างมันลอกคลองถึงท้ายหมู่บ้านนู้นแล้วด้วยนะ เขาคงจะตกกันฝั่งนู้นได้นะแต่ก่อนป่าปือมันล้อมหมดเลย มีแค่ทางเข้าทางนี้ทางเดียวตอนนู้นท้ายหมู่บ้าน นะเขาตกปลากันได้แล้วล่ะอย่างนั้นก็โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวจะอ่อยด้วยเลือดก่อนเลยนะ ซื้อมา2ถุงนะครับ ถุงละ10 บาท ก็ได้เยอะนะหนักด้วยแหละ ถือมา2ถุงนี่ไม่ใช่เบานะเลือดเนี่ยเยอะนะ อันนี้ก็บอกใครทิ้งไม่รู้แต่ผมว่าน่าจะใช่น่าจะมีคนมาตก เหยื่อสดแล้วล่ะที่เนี่ย ดูจากลักษณะนะ เพราะว่าหมายเปิดแบบนี้ มันไม่ได้รก เหมือนแต่ก่อนนะ เดี๋ยวสาดไปเยอะๆเลยถุงนึงเลยอ่ะ เพราะเลือดมันถูกนะใช้ไปเลย อารมณ์เหมือนตกปลาชะโดแหละคล้ายๆกันนะ ซัดไปเลย2ถุง เฮ้ยถุงเดียว2ถุงอีกถุงนึงเดี๋ยวไว้กลางวัน เอาไว้ดูเชิงก่อน สาดอีก เต็ม steam จัดไป เพราะว่ามันอ้าวลากแล้ว ไปแล้ว วัดแล้วนะ แหม เดาใจไม่ถูกว่าตัวนี้แม่งร้ายเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอกัน เอาอีกแล้วเอ้ยนี่น่าจะใช่ เขาสายเดินแล้วสายเดินเร็ว เนี่ยอย่างเงี้ยมันต้องเดินเร็วๆดิเดินไปอีก โอ้ตอนนี้มันไปไม่หยุดเลยใส่กลืนเข้าไปแล้วมั้งเนี่ย ไปเร็วแล้วสวนแล้วนะ นี่ ว่าแล้วรอมันนานไม่แห้วกลืนลงไปเลย เห็นปะ กลืนลึกอ่ะ ผมคงต้องตัดนะอย่างเงี้ยแต่ว่าต้องอ่อยเลือดเพิ่ม นี่หัวใจไก่นะ มันคาอยู่นี่ในเลือดเลยทุนเฮ้ยอะไรวะน่ะไปอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเอา โลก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  เอาไอ้คันนี้ทำไมตึงงี้วะเนี่ย เข้าสองคันเลยอันนั้นปล่อยไปก่อนเอานี้ก่อน ตัวนี้ไปยาว ไป เร็วๆเนี่ยแหละปลาช่อนนะถ้ามัน ไอ้นี่นะเข้าทีมเข้าอย่างนี้แหละไม่ทันเหมือนกัน เข้าป่าปะวะไปทางเนี้ย งัดก่อนแล้วไม่รู้อ่ะ อุ้ยโดด อุ้ยพาไปซุกแล้วเหี้ยเอ้ย สวยเลยกู เอาไว้ก่อนคันนี้ก่อน อุ๊ย เอาซุกหมดเอาติด มาแล้ว หาเอ้ยไม่ทัน โลก เอาไว้ก่อน ไอ้ตัวนี้ตึงเป๊ะเลย แล้วเข้าไปอยู่นู้นแล้วทำไงอ่ะ โอ้โหไม่น่าปล่อยนานเลย มันกินแล้วมันเข้าป่าเลยนะมันไม่ไปข้างหน้าไอ้นี่ก็เหมือนกัน โอ้ยขาดเลยสัตว์เอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไหม อุ้ยหาอะไรอีกวะน่ะเอาอีกแล้ว โอ้ยยังไม่ได้ลงอีกสองคันยังคาอยู่นู่นเลยขาดอันนึงแล้วคาปลาอยู่ตัวนึงเนี่ย ไอ้นี่ไปอีกแล้ว เห็นไหม เนี่ยมันจะบันเทิงแบบนี้แหละ ไปซิ ไอ้เหี้ยหลุด เว้ย ช่างแม่ง เหนื่อยเว้ย หา อย่างเงี้ยแหละสายเหยื่อสดนะพลุงพลังนะเยอะแยะไปหมด ถ้าปลามันเข้าแล้วก็ จะเข้ารัวๆเลยนะก็ประมาณนี้แหละ เฮ้ยอะไรวะคันกลางกู เดี๋ยวก่อนนะ มันขยับขยับ แปลกๆ โอ้ย ที่มันวิ่งวิ่งไปหน่อยๆละ ยังไงของวะ ถือว่าตอดเหยื่อกูหมดไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ยวิ่งย้อน สัตว์มานี่เลยริมตลิ่ง เหี้ย คืนไปดิ โอเค เดี๋ยวอ่อยเพิ่ม เอาไอ้เหี้ยไปไหนแล้ว อะไรของมันวะ โอ้ ยังไง ไปไหนไปนู่นละ อย่าวิ่งย้อนเข้าตลิ่งอย่างเดียวพอ เอายังไปต่อเอา ขอแล้วนะ นี่มึงมานี่ นี่น้ำมันตื้นนะไม่ต้องล้วงลึกมาก โอเค ตัดอีกแล้วกู ชอบกลืนนะถ้าเราปล่อยนานน่ะ เดี๋ยวจะอัดเลือดเพิ่มมาอีกนะ เพราะว่าปลากำลังเข้าต้องอัดไปเยอะๆนะเลือดน่ะอย่าให้ขาดแต่ผมก็มีแค่นี้แหละ2ถุง แต่ก็โอเคแล้วล่ะไม่แห้วนะ หมดแล้วนะ แต่ก็ต้องรีบจัด ช่อนกำลังเข้าเลยไอ้เหี้ย ดูมัน มันไม่สนใจไอ้พวกเนี้ย แทนที่มึงจะมีความเกรงใจหน่อยเขาตกปลาอยู่มาลงตอนเย็นก็ได้ ไอ้สัตว์ อะแบบนี้ก็ได้เหรอเนี่ย แบบนี้ก็ได้อยู่เนี่ย ผมตกปลาอยู่เนี่ย โอ้โห อุ้ยนี่ใหญ่หน่อย แม่ เก็บขายไปแล้วนู่นน่ะ อันนี้กินไม่กลัวขายเว้ยแจ๋ว จะได้ ขาดแล้วไม่ได้ดู มัวแต่ไป เซ็งไงคนดักขายอยู่ แม่งเอ้ยเสียโอกาสวิธีเจียวอกไก่นี่เจียวอกไก่ชุบเลือดก็ประมาณนี้นะครับเอ้ยไม่ใช่อกไก่ ไอหัวใจไก่ชุบเลือดนะ นี่แบบนี้เลย ก็เกี่ยวเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ให้ปลายคันเบ็ดโผล่มานิดนึงนะ แบบนี้มันหัวใจไก่มันจะดีอย่างนะครับเพราะว่ามันจะแน่นนะ นี่เห็นนะ เฮ้ยสายเดินสายเดิน สายเดินแป๊บนึง แล้วนะ เฮ้ยจับ แน่นมาเลย ใหญ่ใหญ่ ว้าวใหญ่ใหญ่ใหญ่เท่าตัวเมื่อกี้เลย โอ้เกินครึ่งโล โอเค แจ๋ว เฮ้ยกินดียังวะ นี่ เหยื่อสดแบบนี้ส่วนมากลงคอหมดนะ เนี่ย ไม่ค่อยไอ้นี่หรอก ไม่ค่อยติดมุมปากหรอกส่วนมากกลืนหมดทั้งนั้นน่ะ ผมกูจะปลดมึงยังไงวะเนี่ยเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวปลดมันไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มันเดินเดินไปแล้ว ส่งก่อน ขอเดินอีกนิดนึงขออีกทีนึง มาอีกดิ เออ ผู้อยู่ เอ้ยโหไม่ใหญ่เท่าไหร่ตัวนี้ กำลังจะเอาหน่อยอุ้ยเกือบหลุด เฮ้ย กูเลยจะเอาอันนี้ออกเลย สองตัวแล้ว เฮ้ย ไอ้นั่นยังคาปากอยู่เลยน่ะอ้าวมั่วไปหมด เนี่ยมันเข้าทีก็จะเข้าทีประมาณนี้แหละ กูกำลังจะตัดตัวนั้นเลย ก่อนดิ แต้มที่เท่าไหร่แล้วนับไม่ทัน <laughs> ผมว่าจะพอแล้วแต่เอาอีกหน่อยแล้วกัน ผมไม่ถนัด แต่ตัวนี้ลึกแน่ เฮ้ยไปนู้นเหี้ยตกคลองตกบึง โอ้เกินหมดทุกตัวจริงๆแม่งตัดเอาคืนเขียง ไปนู้นไปอีกแล้ว วัดเลยแล้วกันไม่รีรอไม่รีรอไอ้เหี้ยลอยแดดมานี่ ตัด โอ้ย ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ก็โอเคใช้ได้ ก็พอแล้วนะครับสำหรับ ตกปลาช่อนหน้าดินวันนี้นะครับก็พอได้อยู่นะปล่อยไป2ตัวนะครับก็ได้กี่ตัวก็ตามคลิปเลยนะผมขี้เกียจเอาออกมาครับเดี๋ยวหาว่ามาขิงนะ ก็นะครับติดกอนี้ไป2นะครับแล้วก็ติดกอเนี้ยมันลากย้อนเข้ามานะครับก็ต้องดึงให้ขาดนะครับแล้วก็ไหนจะคนจะลงข่ายอีก ตรงนู้นอีกนะครับโอ้โหประสาทจะเสียนะแต่เมื่อเช้ากินดีจัดเลยนะ กินแบบโอ้โห ยอดอะ เนี่ยครับหมายแบบเนี้ย กินอย่างดีเลยส่วนเรื่องเหยื่ออะไรก็ผมทำคลิปแยกไปแล้วนะครับก็ไปดูกันได้นะตามนั้นเลยนะครับได้กี่แต้มกี่ตัวก็ว่ากันไปนะครับส่วนในถุงนี้ผม ขอไม่เอาออกมาดูนะครับว่าแบตจะหมดแล้วนะครับเหลือแค่ 6% เองนะ โคตรร้อนเลยเนี่ยแดดมันส่องไล่มาครับประมาณบ่าย 4 โมงเย็นแล้ว โอเคปลาช่อนหน้าดินรู้เรื่องครับผม